ต่อมานะครับผมด้านข้าง ตัวนี้ตัวชุดของตัว Outlander นะครับ ก็คือตัวนี้จะมีไฟเบรกและไฟถอยด้วยนะครับ เป็นชุด roll bar นะครับผม roll bar เหล็ก Outlander แล้วก็ตัว ราวหลังคาด้านบนตัวนี้ก็จะเน้นเป็นสีดำนะครับผมคันนี้นะครับเป็นสี เทา Concord Grey นะครับ ปกติเราก็เอารถสีเทาดำนะครับมา wrap นะครับ ตัวนี้ก็ wrap เป็นสีเทา Concord Grey หรือสีเทาลัมโบนั่นเองนะครับผมเป็นการ wrap นะครับเป็นเกรดเพชรนะ ตัวนี้จะดีกว่าเกรด พี วี ซี นะครับผมตัวนี้ก็กันรอยขีดข่วนได้ดี แล้วก็คืนตัวนะครับด้วยใช้ความร้อนนะครับใช้ไดร์เป่า ตัวนี้ก็คืนตัวได้ดีนะครับ แล้วก็ร้านนะครับผมที่ร้านเรา wrap ก็คือได้มาตรฐานนะครับผมตัวนี้ก็ wrap เป็นพันคันแล้วนะครับผม wrap ที่เห็นออกกันไปก็คือที่ร้านนี้นะครับผมเราเน้นคุณภาพมาตรฐานนะครับกับลูกค้านะครับผม ถ้ายังไงนะครับผมลูกค้านะครับสนใจก็สามารถโทรติดต่อผมได้เลยนะครับ ผมจารึกที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผมจัดไฟแนนซ์ถึงที่แล้วก็ส่งถึงบ้านด้วยนะครับผมลูกค้านะครับผมดูออนไลน์ครับรอเจอผมที่บ้านได้เลยนะครับ ลูกค้าจะเห็นหน้าผมวันเดียวครับวันรับรถก็ลองพิสูจน์กันได้นะครับ ผมว่าว่ารถเราไปส่งถึงบ้านเลยครับรอที่บ้านได้เลยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ